แบบฝึกทักษะบูรณาการ สัปดาห์ที่ 13 หน่วย บ้านเธอบ้านฉันเหมือนกันไหม ชั้นอนุบาล 2/1 ค่ะ วันนี้คุณครูก็มีแบบฝึกให้เด็กๆทำด้วยกัน 3 เล่ม แล้วก็มีสมุดฝึกเขียนพยัญชนะไทยอีก1เล่มนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ เล่มที่ 1 เรื่องเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็ก เด็กๆมาดูหน้าที่ 1 กันนะคะ หน้าที่ 1 บ้านเราน่าอยู่ เรื่องที่ตั้งของบ้าน เด็กๆดูภาพไปด้วยนะคะ แล้วก็ฟังคำสั่งไปด้วย น้องตินติน บอกว่าบ้านของเขาอยู่ใกล้กับสวนสาธารณะและภูเขา เด็กๆสังเกตภาพสิคะว่าบ้านน้องตินตินคือหลังไหน จากนั้นช่วยลากเส้น พาน้องตินตินกลับบ้านด้วยค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ที่จะพาน้องตินตินกลับบ้านไปส่งคุณแม่ค่ะ พร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ มาแล้วนะคะ เด็กๆดูนะ ว่าบ้านของน้องตินตินไปทางไหนบ้าง ใกล้จะถึงบ้านน้องตินตินหรือยังคะ ถึงบ้านน้องตินตินแล้ว โดยปลอดภัยนะคะ เด็กๆ มาดูคำสั่งข้างล่างนะคะ เขาถามว่าบ้านน้องตินตินอยู่ที่ไหน ช่วยทำเครื่องหมายกากบาททับภาพด้วยค่ะ หลังที่ 1 หลังที่ 2 หรือว่าหลังที่ 3 คะเด็กๆ ติ๊กตอก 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 หลังไหนคะ หลังที่ 1 เก่งมากค่ะ เด็กๆมาดูหน้าที่ 2 กันนะคะ เรื่องลักษณะและวัสดุในการสร้างบ้าน บ้านมีหลากหลายลักษณะและใช้วัสดุในการสร้างบ้านที่แตกต่างกัน เด็กๆช่วยบอกลักษณะของบ้านแต่ละข้อ จากนั้นทำเครื่องหมายกากบาททับภาพวัสดุในการสร้างบ้านให้ถูกต้อง ให้เด็กๆสังเกตบ้านแต่ละหลังนั้นนะคะ ตั้งแต่หลังที่ 1 หลังที่ 2 หลังที่ 3 แล้วก็หลังที่ 4 เรามาดูตัวอย่างหลังที่ 1 กันค่ะ หลังที่ 1 เป็นบ้านที่อยู่ทางซ้ายมือนะคะ เด็กๆลองสังเกตสิคะว่าบ้านหลังที่ 1 ใช้วัสดุอะไรในการสร้างบ้าน เด็กๆมาดูภาพทางขวามือนะคะ ซึ่งวัสดุมีอะไรบ้างคะ มีอิฐ มีไม้ แล้วก็มีน้ำแข็ง บ้านหลังที่ 1 ใช้วัสดุอะไรในการสร้างบ้านคะ ติ๊กตอก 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 ถูกต้องแล้วค่ะ ใช้ไม้ในการสร้างบ้าน เก่งมากค่ะ ส่วนที่เหลือข้อที่ 1 ข้อที่ 2 นะคะ และข้อที่ 3 ข้อที่ 4 ให้เด็กๆทำเองค่ะ ให้เด็กๆสังเกตบ้านแต่ละหลังให้ดีนะคะ ว่าใช้วัสดุในการก่อสร้าง เป็นวัสดุอะไรค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูหน้าที่ 3 นะคะ ห้องต่างๆในบ้าน เด็กๆสังเกตห้องต่างๆในบ้านนะคะ จากรูปภาพข้างล่าง ลองสังเกตสิคะว่ามีห้องอะไรในบ้าน มีสิ่งของเครื่องใช้อะไรบ้าง ช่วยบอก และก็นับสิ่งของเครื่องใช้ในแต่ละกลุ่ม และเขียนตัวเลขตามรอยเส้นประที่เป็นผลรวมของสิ่งของให้ถูกต้องด้วยนะคะ เด็กๆสังเกตให้ดีนะคะ มาดูตัวอย่างข้อที่ 1 ค่ะ ข้อที่ 1 มีจานอยู่2ใบ และบวกจานอีก1ใบ เมื่อเอา2จำนวนนี้มารวมกัน จะได้จานทั้งหมดกี่ใบคะเด็กๆ ติ๊กตอก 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 ได้3ใช่ไหมคะ เก่งจังเลยค่ะ เด็กๆก็ลากเส้น ตามรอยเส้นประ3หยักๆในช่องให้สวยงามนะคะ ส่วนข้อที่2และข้อที่3ให้เด็กๆทำเองนะคะ เรามาดูหน้าที่ 4 กันนะคะ ยังอยู่ในห้องต่างๆในบ้าน ห้องต่างๆในบ้าน ให้เด็กๆสังเกตสิคะว่าในภาพที่ลูกศรชี้ตัวสีเหลืองนะคะ เป็นห้องอะไรและมีสิ่งของอะไรในห้องบ้างนะคะ สังเกตดีๆนะคะ มาดูตัวอย่างในกรอบสีแดงกันค่ะ เขาบอกว่าให้เด็กๆทำเครื่องหมายกากบาททับสิ่งที่อยู่ข้างในห้องนอน สิ่งของอะไรที่อยู่ในห้องนอน ให้เด็กๆกากบาทนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูข้อต่อไปนะคะ ในกรอบสีฟ้าค่ะ ให้เด็กๆทำเครื่องหมายกากบาททับสิ่งที่อยู่ข้างนอกห้องนอนค่ะ ว่ามีอะไรบ้างเด็กๆก็กากบาททับภาพสิ่งนั้นไปนะคะ เรามาดูแบบฝึกหน้าที่ 5 กันนะคะ เป็นเรื่องบริเวณรอบบ้าน ให้เด็กๆสังเกตรูปภาพค่ะ รูปภาพบ้านนะคะว่ามีสิ่งใดอยู่รอบบ้านบ้าง จากนั้นให้เด็กๆฝึกออกเสียงคำศัพท์ภาษาอังกฤษ และฝึกเขียนอักษรภาษาอังกฤษตัว G ตามรอยประด้วยนะคะ เด็กๆมาดูคำศัพท์ตัวแรกค่ะ Garden Garden แปลว่า สวนค่ะ ให้เด็กๆลากเส้นตามรอยเส้นประตัว G ที่คุณครูลากเส้นเป็นตัวสีแดงนะคะ เรามาดูคำศัพท์ตัวต่อไปค่ะ คำว่า grass grass นะคะ แปลว่าหญ้าค่ะคำศัพท์ตัวต่อไปค่ะ garage garage แปลว่าโรงรถค่ะ ตัว G ที่ครูลากเส้นเป็นตัวสีแดงนะคะ ให้เด็กๆ ลากเส้น ตามรอยเส้นประด้วยนะคะ มาดูคำศัพท์ข้างล่างค่ะ ที่ครูวงกลมนะคะคำว่า garden ซึ่งมีตัว G อยู่ข้างหน้านะคะ ให้เด็กๆ ลากเส้นตามรอยเส้นประตัว G ตัวพิมพ์เล็กนะคะ ลากให้ครบทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งสองบรรทัด ต่อไปค่ะ เรามาดูแบบฝึกกันนะคะ หน้าที่ 5 ค่ะ เป็นเรื่องของการดูแลบ้านและบริเวณรอบบ้านค่ะ บ้านของน้องส้มหวานปลูกดอกไม้มากมาย ไว้บริเวณรอบบ้าน เด็กๆช่วยระบายสี ภาพบริเวณบ้าน และรั้วบ้านให้สวยงาม จากนั้นเด็กๆฝึกออกเสียงสระทั้ง 24 ตัว แล้วช่วยบอกคุณครูค่ะ ว่าคำว่าบ้านมีสระอะไรซ่อนอยู่บ้างคะเด็กๆมาพูดตามคุณครูนะคะ บออานอบาน บ้านไม้โท บ้าน ซึ่งมีสระอะไรคะ สระอา ส่วนข้างล่างนะคะที่เป็นสวนดอกไม้ ให้เด็กๆไปฝึกท่องสระทั้ง 24 ตัวด้วยนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ ช่วยฝึกอ่านนะคะ แล้วเด็กๆก็อ่านตามนะคะ เรามาดูแบบฝึกเล่มที่ 2 กันนะคะ สิ่งต่างๆรอบตัวเด็กค่ะ เรามาดูแบบฝึกหน้าที่ 6 กันเลยค่ะ เรื่องของเล่นทำจากวัสดุอะไร ให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบภาพของเล่นให้สัมพันธ์กับภาพวัสดุ มาดูตัวอย่างกันค่ะ ภาพวัสดุก็คือผ้า ของเล่นอะไรที่ใช้วัสดุผ้าในการทำของเล่นนะคะ เด็กๆสังเกตเลยนะคะ ติ๊กตอก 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 คืออะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เป็นตุ๊กตา ส่วนข้อที่เหลือให้เด็กๆทำเองนะคะ มาดูแบบฝึกหน้าที่ 7 กันนะคะ ให้เด็กๆ ลากเส้นโยงภาพตัวเลขแสดงจำนวนกับภาพจำนวนผู้เล่นให้สัมพันธ์กัน มาดูภาพที่ 1 กันนะคะเลข 1 ชูนิ้วแค่มา ขึ้นมา 1 นิ้วนะคะ ภาพที่ 2 ชูนิ้วขึ้นมากี่นิ้วคะเด็กๆ 3 นิ้ว เด็กก็เขียนเลข 3 หยักๆนะคะ แล้วก็ข้างล่างก็เป็นสอาม3ค่ะ ภาพที่ 3 ชูนิ้วขึ้นมา 6 นิ้ว ให้เด็กๆเขียนเลข 6 นกหวีดค่ะ และตัวเลขตัวหนังสือก็คือหออกก6ค่ะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ ภาพแรกเป็นภาพชูนิ้วขึ้นมา 1 นิ้ว เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องโยงไปหาภาพเด็กที่เล่นคนเดียว นั่นก็คือภาพนี้นะคะ ส่วนที่เหลือให้เด็กๆทำเองนะคะ มาดูหน้าที่ 8 ค่ะ ให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบภาพเด็กที่เล่นปลอดภัย เด็กๆไปเล่นในสวนสาธารณะในสนามเด็กเล่นนะคะ ก็จะมีของเล่นมากมาย เพราะฉะนั้นเด็กก็ต้องเล่นอย่างระมัดระวังนะคะ ภาพไหนที่เด็กเล่นปลอดภัยให้เด็กๆวงกลมเลยค่ะ เก่งมากค่ะ ส่วนที่เหลือนะคะ ให้เด็กๆวงกลมเองนะคะ เด็กๆสังเกตนิดนึงว่าภาพไหนที่เล่นและปลอดภัยนะคะ ให้วงกลมภาพเด็กคนนั้นค่ะ มาดูแบบฝึกหน้าต่อไปค่ะ เรื่องใช้ของอย่างไรให้เหมาะสม ให้เด็กๆพูดคำคล้องจองตามคุณครูทีละวรรคนะคะคำคล้องจองใช้ให้ดี มีของใช้ต้องใช้อย่างถูกวิธี ต้องใช้ดีๆนะหนูจ๋า รักษาของทุกอย่างที่ใช้มา เผื่อไว้ใช้ภายหน้าไม่ขาดแคลน เมื่อเด็กๆอ่านคำคล้องจองตามคุณครู ให้เด็กๆเขียนวงกลมล้อมรอบภาพการใช้สิ่งของที่เหมาะสม ซึ่งภาพก็มีทั้งหมด 5 ภาพด้วยกันนะคะ เป็นภาพอะไรบ้างที่ใช้สิ่งของที่เหมาะสมให้เด็กๆวงกลมเลยค่ะ คุณครูยกตัวอย่างนะคะ ก็คือภาพนี้ ส่วนภาพที่เหลือให้เด็กๆทำเองค่ะ ต่อไปค่ะ เราไปดูแบบฝึกหน้าต่อไปกันนะคะ สิ่งใดเป็นของใช้ส่วนตัวและของใช้ส่วนรวมคำสั่งก็บอกว่า ลากเส้นโยงภาพของใช้ส่วนตัวไปหาภาพเด็กผู้หญิง คนนี้นะคะ และภาพของใช้ส่วนรวมไปหาภาพเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงค่ะ ที่ใช้สิ่งของร่วมกันได้นะคะ แล้วเขียนสระตามรอยประนะคะ ซึ่งเรามาดูภาพคำศัพท์ข้างล่างนะคะ คำศัพท์แรกก็คือ แปรงสีฟัน คำศัพท์ตัวต่อไปนะคะก็คือ กระดาน คำศัพท์ตัวต่อไปก็คือ ผ้าเช็ดหน้า คำศัพท์ตัวต่อไปก็คือถังขยะ ให้เด็กๆลากเส้นตามรอยเส้นประสระนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสระแอ สระอา นะคะ แล้วก็สระอะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ ก็คือ ภาพนี้นะคะที่เป็นของใช้ส่วนตัว และภาพไหนที่เป็นของใช้ส่วนรวมให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่เองนะคะ เรามาดูแบบฝึกเล่มที่ 3 กันนะคะ ทักษะภาษาอังกฤษค่ะ เรามาดูหน้าที่ 14 กันนะคะ ให้เด็กๆเติมพยัญชนะที่หายไป และอ่านคำศัพท์พร้อมทั้งระบายสีภาพให้สวยงามค่ะ เรามาดู ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัว แรกนะคะ ตัว R เขาให้เด็กๆเติมอักษรตัว R ในภาพนะคะ นี่ ภาพแรกเป็นกระต่ายภาษาอังกฤษคำว่า กระต่ายก็คือ rabbit คำที่สองค่ะ right แปลว่าขวาค่ะ คำศัพท์ตัวที่สามค่ะ rainbow นะคะ เราเติมตัว R ตัวพิมพ์ใหญ่ไป มาดูประโยคข้างล่างนะคะ เขาพูดว่า อะไรเอ่ย ให้เด็กๆเติมตัวอักษรภาษาอังกฤษลงไปนะคะ ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัว R พิมพ์เล็ก นี่เลยค่ะ เมื่อเติมไปเสร็จแล้ว เขาจะ ให้เราพูดเป็นประโยคนะคะว่า A rabbit on a rainbow ซึ่งแปลว่า กระต่ายอยู่บน สายรุ้งนะคะ ให้เด็กๆระบายสีด้วยค่ะ มาดูข้อต่อไปค่ะ ให้เด็กๆลากเส้น จับคู่พยัญชนะตัวอักษรภาษาอังกฤษค่ะ ตัวพิมพ์ใหญ่กับพยัญชนะตัวพิมพ์เล็กที่สัมพันธ์กัน โดยใช้สีที่ต่างกันค่ะ คุณครูก็มีตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ เริ่มจากตัว A ตัวพิมพ์ใหญ่ก่อน ตัว A ตัวพิมพ์ใหญ่ เราจะต้องไปหาตัว A ตัวพิมพ์เล็กใช่ไหมคะ นี่เลยค่ะ ตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรคะเด็กๆ ลองดูซิ ตัว E E พิมพ์ใหญ่กับ E พิมพ์เล็ก ตัวต่อไปค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือตัว D พิมพ์ใหญ่โยงไปหาตัว D พิมพ์เล็กนะคะ ส่วนที่เหลือให้เด็กๆทำเองค่ะ ต่อไปค่ะ มาดูแบบฝึกหน้าที่ 15 กันนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เขาให้เราเติมพยัญชนะที่หายไปและอ่านคำศัพท์พร้อมทั้งระบายสีภาพให้สวยงาม ตัวแรกก็จะเป็นตัว S ทั้งตัว S ตัวพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์เล็ก เหมือนเดิมค่ะคำศัพท์ตัวแรกนะคะคำศัพท์ตัวแรก ภาพแรกเขาให้เติมตัว S ตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ นี่ค่ะ เมื่อเติมตัวพิมพ์ใหญ่ลงในช่องว่างสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะ ก็จะอ่านว่า snake แปลว่าอะไรคะเด็กๆ แปลว่างูคำศัพท์ต่อไปค่ะ เมื่อเราเติมตัว S ก็จะอ่านว่า six แปลว่า 6 ค่ะคำศัพท์ตัวที่ 3 ค่ะ เมื่อเราเติมตัว S ตัวพิมพ์ใหญ่ไปแล้วก็จะอ่านว่า sun ค่ะ sun แปลว่า พระอาทิตย์นะคะ เด็กๆมาดูภาพข้างล่างนะคะ สังเกตดูซิว่า มีอะไรอยู่ในพระอาทิตย์ ทีนี้เขาจะมีประโยคถามเรานะคะ ก่อนที่เราจะอ่านเป็นประโยคนะคะ เขาก็จะให้เราเติมตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กค่ะ เติมเลยค่ะเด็ก เติมเลยค่ะเด็กๆได้ตัว S ตัวพิมพ์เล็กมาแล้วนะคะ เขาก็ถามว่า six snake in the sun แปลว่า งู อยู่ในพระอาทิตย์ ทั้ง 6 ตัวเลย มาดูอักษรตัวต่อไปค่ะ ตัว Z Z ก็จะมีตัว Z พิมพ์ใหญ่แล้วก็ Z ตัวพิมพ์เล็ก เหมือนเดิมค่ะคำศัพท์ตัวแรกนะคะ ที่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมตัวเล็กๆข้างบนค่ะ เขาให้เราเติมตัว Z ตัวพิมพ์ใหญ่เราเติมไปแล้วเราก็จะอ่านว่า zebra แปลว่า ม้าลายค่ะคำศัพท์ตัวต่อไปค่ะ เมื่อเราเติมตัว Z อ่านว่า zoo แปลว่า สวนสัตว์ค่ะ และคำศัพท์ตัวสุดท้ายของตัว Z ก็คือ zero แปลว่าศูนย์ค่ะ เรามาดูประโยคข้างล่างนะคะเราเติมตัว Z ตัวพิมพ์เล็กไปแล้ว เราก็จะได้ประโยคว่า a zebra in a zoo ซึ่งแปลว่า ม้าลายอยู่ในสวนสัตว์ค่ะเด็กๆ มาดูหน้าต่อไปค่ะ หน้าที่ 16 นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เขาก็ให้เติมพยัญชนะตัวที่หายไปนะคะ อักษรภาษาอังกฤษมาดูอักษรภาษาอังกฤษตัวแรกค่ะ ตัว U มีทั้ง U พิมพ์ใหญ่แล้วก็ต้อง U และตัว U พิมพ์เล็ก เขาให้เราเติมตัว U พิมพ์ใหญ่คำศัพท์ตัวแรกค่ะ เมื่อเราเติมตัว U เราจะอ่านว่า umbrella แปลว่าร่มคำศัพท์ตัวต่อไปค่ะ เมื่อเราเติมตัว U ก็อ่านว่า up แปลว่าขึ้น และคำศัพท์ตัวสุดท้ายนะคะสำหรับตัว U ก็คือ under under แปลว่า ใต้นะคะ ทีนี้เขาก็มีรูปภาพนะคะ ให้เด็กๆสังเกตรูปภาพให้ดีนะคะ มีทั้งโต๊ะและร่ม ประโยคข้างล่างเขาให้เติมตัว U ตัวพิมพ์เล็กค่ะ เด็กๆมาเติมกันเลยค่ะ เมื่อเราเติมตัว U พิมพ์เล็ก เราก็จะได้ประโยคว่า An umbrella under a table แปลว่า ร่มอยู่ใต้โต๊ะค่ะ อักษรภาษาอังกฤษตัวต่อไปค่ะ ตัว V V พิมพ์ใหญ่กับ V พิมพ์เล็กนะคะ มาดูคำศัพท์ตัวแรกค่ะ เมื่อเราเติมตัว V ตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ก็จะอ่านว่า violin นะคะ ซึ่งแปลทับศัพท์ไปเลยค่ะว่า violin นะคะ ต่อไปคำศัพท์ตัวต่อไปเมื่อเราเติมตัว V ก็จะอ่านว่า van van แปลว่ารถตู้ และคำสุดท้ายค่ะ เมื่อเราเติมตัว V อ่านว่า watch แปลว่าแจกันนะคะ เด็กๆมาดูรูปภาพค่ะ ดูรูปภาพนะคะ แล้วก็ประโยคข้างล่างให้เราเติมตัว V พิมพ์เล็กนะคะ เติมเลยค่ะเด็กๆ เมื่อเราเติมตัว V พิมพ์เล็กเสร็จแล้ว เราก็จะอ่านเป็นประโยคค่ะ A violin under a van ซึ่งแปลว่า ไวโอลินอยู่ใต้รถตู้ค่ะ เรามาต่อกันเลยนะคะ ตัวต่อไปก็จะเป็น W ค่ะ ทั้งตัวพิมพ์ใหญ่แล้วก็ตัวพิมพ์เล็ก มาดูคำศัพท์ตัวแรกกันนะคะ เมื่อเราเติมตัว W ตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ก็จะอ่านว่า watermelon แปลว่าแตงโม คำศัพท์ตัวต่อไปเมื่อเติม W ตัวพิมพ์ใหญ่ก็อ่านว่า whale แปลว่าวาฬนั่นเอง ต่อไปค่ะ เมื่อเราเติม W ตัวพิมพ์ใหญ่ก็จะอ่านว่า watch แปลว่า นาฬิกาข้อมือนะคะ เด็กๆสังเกตรูปข้างล่าง เดี๋ยวข้างล่างนะคะ ในช่องสี่เหลี่ยมนี้เราจะมาเติมตัว W ตัวพิมพ์เล็กกันให้เด็กๆเติมก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านเป็นประโยคด้วยกันค่ะ A watermelon in a whale แตงโม อยู่ใน whale ค่ะ อยู่ในปลาวาฬค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ มาดูข้อข้างล่างนะคะ ให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบพยัญชนะที่ออกเสียงตรงกับภาพ มาดูภาพกันนะคะ ภาพแตงโมค่ะภาพแตงโมภาษาอังกฤษเมื่อตะกี้เราผ่านมาแล้วนะคะ ภาษาอังกฤษว่าแตงโมก็คือ watermelon melon นะคะ ก็คือ ตัว W นั่นเอง เด็กๆก็มาวงกลมเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ส่วนภาพพระราชินีร่มแล้วก็พระอาทิตย์นะคะ ให้เด็กๆวงกลมให้ตรงกับตัวอักษรนะคะ เรามาดูหน้าต่อไปค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ให้เติมพยัญชนะตัวที่หายไป และก็อ่านคำศัพท์พร้อมทั้งระบายสีภาพให้สวยงาม มาดูคำศัพท์ ตัวอักษรภาษาอังกฤษ ตัวนี้นะคะก็คือ X X พิมพ์ใหญ่แล้วก็ X พิมพ์เล็ก เมื่อเราเติมตัว X ตัวพิมพ์ใหญ่ไปจะอ่านว่า X-ray นั่นก็คือแผ่นถ่าย X-ray นั่นเองนะคะ คำศัพท์ตัวต่อไปค่ะ เมื่อเราเติมตัว X ตัวพิมพ์ใหญ่ ก็จะอ่านว่า xylophone ซึ่งแปลว่าระนาด มาดูรูปภาพข้างล่างนะคะ ตรงนี้ เราก็จะเติมตัวอักษรตัวพิมพ์เล็กตัว X เข้าไปในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เดี๋ยวเราจะอ่านเป็นประโยคด้วยกันค่ะ Two xylophone แปลว่า มีระนาดกี่ตัวคะเด็กๆ2ตัว ต่อไปค่ะ ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวต่อไปก็คือตัว Y ตัว Y พิมพ์ใหญ่กับ Y พิมพ์เล็ก เราก็เติมตัว Y ตัวพิมพ์ใหญ่ ในคำศัพท์ตัวแรก เมื่อเติมแล้วเราจะอ่านว่า yellow yellow แปลว่าสีเหลืองใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ เมื่อเราเติมตัว Y ตัวพิมพ์ใหญ่ก็จะอ่านว่า yo-yo yo-yo แปลว่าโยโย่นะคะ ทับศัพท์ไปเลยเป็นของเล่นนะคะ ต่อไปค่ะ เมื่อเราเติมตัว Y คำศัพท์นี้ก็จะอ่านว่า yacht แปลว่าเรือสำราญนะคะ มาเด็กๆมาดูประโยคข้างล่าง เมื่อเราเติมตัว y ตัวพิมพ์เล็ก เราก็จะได้ประโยคว่า a yellow yo-yo คืออะไรคะเด็กๆ ซึ่งแปลว่าโยโย่ ของนักเรียนมีสีเหลืองใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมระบายสีรูปภาพด้วยนะคะ เรามาดูสมุดเล่มภาษาไทยกันนะคะ ซึ่งเป็นสมุดที่คุณครูให้เด็กๆ ฝึกเขียนพยัญชนะไทยค่ะ ซึ่งวันนี้คุณครูให้เด็กๆ เขียนพยัญชนะกอไก่ถึงชอช้าง เรามาดูพยัญชนะตัวแรกกันเลยค่ะกอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ชอชิง และชอช้างค่ะ เรามาดูตัวอย่างนะคะที่คุณครูให้เด็กๆเขียน หน้าแรกนะคะจะเป็นพยัญชนะกอไก่ และขอไข่ ซึ่งคุณครูให้เด็กๆหนึ่งหน้าคุณครูจะให้เด็กๆเขียน 2 ตัวนะคะ พยัญชนะ 2 ตัว ตัวแรกก็จะเป็นพยัญชนะกอไก่ ซึ่งมีภาพอยู่ข้างบน พยัญชนะตัวที่ 2 ก็คือขอไข่ ซึ่งมีภาพอยู่ข้างบน ให้เด็กๆระบายสีรูปภาพพยัญชนะด้วยนะคะ เรามาดูตัวอย่างค่ะ ให้เด็กๆฝึกเขียนกอไก่ เขียน 1 บรรทัดเว้น 1 บรรทัดนะคะ ให้ตรงกับตัวอย่างข้างบนนะคะ ตัวสีแดง ฝึกเขียนมาเรื่อยๆค่ะ ใจเย็นๆนิดนึงนะคะ เด็กๆจะได้เขียนสวยๆค่ะ จนเต็มหน้ากระดาษนะคะ ส่วนบรรทัดสุดท้ายนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆเขียนชื่อตัวเอง ชื่อนามสกุล ชั้นอนุบาล 2/1 นะคะ ซึ่งหน้าต่อไปนะคะก็จะเป็นพยัญชนะ ตัวขอขวดและคอควาย เด็กๆก็เขียนเหมือนเดิมค่ะ หน้าต่อไปก็จะเป็นพยัญชนะคอคน คอระฆัง หน้าต่อไปก็จะเป็นตัวงองูและจอจาน หน้าต่อไปค่ะก็จะเป็นพยัญชนะชอชิง กับชอช้างนะคะ เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้วอย่าลืมระบายสีรูปภาพด้านบนนะคะ แล้วก็เขียนชื่อตัวเองข้างล่าง ทุกหน้าเลยนะคะ คุณครูก็มีคลิปการฝึกเขียนพยัญชนะ กอไก่ถึงชอช้าง มาให้เด็กๆดูด้วยค่ะ เราไปชมกันเลยค่ะ ยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้ดูคลิปวิธีการเขียนพยัญชนะไทยกอไก่ถึงชอช้างกันไปแล้ว เด็กๆเขียนกันได้บ้างไหมคะ เด็กๆต้องฝึกเขียนนะคะ เด็กๆจะเขียนได้เองค่ะ อย่าลืมระบายสีให้คุณครูด้วยนะคะ แล้วก็เขียนชื่อของตัวเองทุกหน้าเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ แบบฝึกทักษะบูรณาการ สัปดาห์ที่ 13 หน่วย บ้านเธอบ้านฉันเหมือนกันไหม แบบฝึกทั้ง 4 เล่มนี้นะคะ ให้เด็กๆค่อยๆทยอยทำและตั้งใจทำนะคะ เด็กๆจะได้เก่งค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ